ค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม Gacha Studio นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นสร้างตัวละครนะคะ นี่ เริ่มจากผมก่อน คลิปนี้เราอาจจะต้องขยับกล้องเยอะหน่อยนะคะ ค่อยมาเอาสีผมแล้วกัน เดี๋ยวเราไปถอดพวกอุปกรณ์ก่อนนะคะ Gacha Studio นี่มันแบบ Amazing อะค่ะ ไปเปลี่ยนทรงผมได้ละ อ๋อ คลิปนี้อาจจะเงียบหน่อยนะคะ เพราะว่าตั้งใจสร้าง ผมไหนดีวะ ทรงผมมันสวยเลือกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน ก็เป็นประมาณทรงผมสีเขียว นะคะ เรามาเริ่มสร้างตากันดีกว่าค่ะ ตาของนางก็จะสีเขียว ตัวแรกที่เราจะสร้างคือจะเขียวทั้งตัว ตั้งใจ สร้างมากจริงๆเลยเราอะ เงียบมาก มันก็สามารถเปลี่ยนระดับสีได้ด้วยนะคะ อ๋อ มีระดับแก้มด้วยนะ Amazing ต่อไปก็เสื้อผ้าบอกเลยนะคะว่าสวยมาก ใครที่เคยเล่นเกมนี้ ก็น่าจะต้องโหลดกลับมาเล่นใหม่นะคะ เพราะว่าสวยมากเลย ระหว่างนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สแตมด้วยนะคะ ใครยังไม่กดรีบไปกดเลยนะ กดติดตามด้วยล่ะ ชุดไหนเขียวๆมั่ง ชุดนี้แหละ ถามว่าคุยกับใคร คุยคนเดียว <laughs> สีเขียว เปลี่ยนชุดดีกว่า ชุดนี้ไม่เหมาะ มีชุดโคนันด้วยว่ะ ชุดนี้เหมาะ แต่มันไม่มีสีเขียว <laughs> เดี๋ยวก่อน ชุดสายลุงก็มาเหรอ สัตว์เลี้ยงแบบนี้ไม่ได้ จะต้องมีสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็ไม่ได้ นี่ เอาตัวแรเลยแล้วกัน อะเดะ เฮ้ อะเดี๋ยวก่อน มันเปลี่ยนมาแบบนี้ได้ไงอะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ งั้นอันนี้ก็ไม่ต้องสร้างละ เหนื่อย อันนี้จะเป็นสีม่วง อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้า ขยับกล้องอีกแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็น สีเหลือง ส่วนอันนี้ก็จะเป็น สีอะไรอะ สีส้ม ส่วนอันสุดท้าย เป็นสีอะไรดีอะ อันสุดท้ายก็จะเป็นสีแดง ไปต่อสู้กัน โอ้ สีเขียวต่อสู้กันเลย ต่อยซะ Yes สีแดงก็ต้องปะทะกับสีแดง เราตายไปทุกคน ไปเล่นกาชาดีกว่า ปวดหลัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอเพียงแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย ไป